เวลามากินมีแต่เสือหิวมาจ้ามาจ้า กินส้มตำด้วยกัน มื้อนี้มีแต่เสือหิว มื้อนี้กินลาบเมืองอุดรนำกัน อร่อยไหมคะ อันนี้เอาไปตั้ง อันนี้ต้อง น้องเก่งก็กินอันนี้ อร่อยไหม โอ้ย ข้าวสิอิ่มอะเนาะ
มากินข้าวเช้านำกันเด้อจ้ะพี่น้อง
อืม
เบิ่งแหน่มื้อนี้มากินข้าวเช้าที่เมืองอุดร
ส้มตำอร่อยมันอยู่นี่เอง
เป็นส้มตำเมืองอุดรลาบก็ลาบเมืองอุดร
ส้มตำแซ่บแซ่บมันอยู่นี่มันอยู่นี่
โอ้มาเด้อจ้ามาเด้อมาเด้อมากินข้าวเช้านำกัน มาช้าบ่ทันโต๊ะเกมเลยโต๊ะเกมก็กินเบิดก่อนเลยนี่
อืม แบ่งได้บ่นี่ตำบักหุ่งน่ะ แบ่งไปให้พ่อใหญ่ไหมแล้วมันสิบ่เบิด
มาเด้อจ้ามาเด้อมาเด้อมากินลาบเมืองอุดรนำกันนะจ้า
หวาน
โอ้ย
โอ้ยยังเป็นส่วนส่วนเนี่ย
โอ้ยสมมวย
มันเป็นหยังปานซกมวยแต่ละคน
มันไม่กินบ่มีมารยาทจักคนเลย
แซ่บแซ่บ
จงไว้ท่าตำใหม่เอาล่ะ ปิ้งไก่ ย่างไก่
บอกไว้เลย
จ้งจังเลย
หือ
นี่นี่ก็สิบ่อิ่มมันมาจม
อ๋อค่ะมันบ่มันเป็นของอันนี้อันนี้อันนี้อีก
อืมเอาจับไว้หาเรา
อืมสองอันพอแล้วอันนี้ก็มาก็กินบ่เบิด
โอ้ยเผ็ด
เผ็ดอิหยัง
เผ็ดกับพริกเด้อ
<laughs>
เรื่องข้าวเผ็ดน้ำตาล
นึกว่า นึกว่าบ่มีพ่อใหญ่ไหมกับบักเอกบ่ยาก ลืมไปว่ายายหมอสิเฮ็ดบ่ได้
นะเปิดเลยนะโอ้ย
ตำบักหุ่งแซ่บแซ่บ ตำดอกอีกะปูอะ เออ อืม แซ่บ
เออก่อนนะบอกไปเน่าวัน